ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับคนพิการนะครับในคลิปนี้เนี่ยเป็นคนพิการที่อายุ 18 ปีขึ้นไป และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ตามที่รัฐบาลเนี่ยเขาได้อนุมัติเพิ่มเบี้ยยังชีพของคนพิการจากเดือนละ 800 บาทเนี่ยเป็นเดือนละ 1,000 บาท เฉพาะคนพิการที่อายุ 18 ปีขึ้นไป และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โดยวันนี้เนี่ยกรมบัญชีกลางเขาได้แจ้งนะครับว่าเขาจะมีการจ่ายเงินเพิ่มเดือนละ 200 บาทนะครับ โดยเขาจะจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งกรมบัญชีกลางเนี่ยได้โอนเงินให้กับคนพิการไปแล้ว 800 บาท ก็คือภายในวันที่ 10 ของทุกเดือนนะครับ ทีนี้ในส่วนของเงินเพิ่ม 200 บาทเนี่ยเขาจะโอนเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โดยในเดือนพฤศจิกายน 63 เนี่ยเขาจะโอนเงินในวันที่ 22 พฤศจิกายน 63 นะครับ ซึ่งตรงกับวันที่ผมได้จัดทำคลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คนพิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐลองไปเช็คดูนะครับ วันนี้เนี่ยมีเงินโอนเข้ามาหรือเปล่าอีก 200 บาทนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยกรมบัญชีกลางเขาจะกำหนดวันจ่ายเบี้ยคนพิการเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนต่อๆไปเนี่ยประมาณวันที่ 22 ของเดือนทุกเดือนนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 63 นี้เป็นต้นไป จนถึงเดือนกันยายน 2564 เพราะฉะนั้นนะครับในเดือนต่อไปเนี่ยประมาณวันที่ 22 ของเดือน เงินอีก 200 บาทเนี่ยกรมบัญชีกลางก็จะโอนเข้ามาในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สำหรับคนพิการที่อยากจะสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรไปได้ที่ หมายเลข call center กรมบัญชีกลาง หมายเลข 02 270 6400 ในวันและเวลาราชการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเพิ่มเงินเบี้ยความพิการเนี่ยก็จะมี 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือ คนพิการที่อายุไม่เกิน 18 ปี ที่รับเงินอยู่เดือนละ 800 บาทเนี่ยตรงนี้เขาให้ทุกคนนะครับ ถ้าคนพิการที่อายุไม่เกิน 18 ปีเนี่ยปรับเป็น 1,000 บาทนะครับ แต่สำหรับคนพิการที่อายุเกิน 18 ปี และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ การรับเงินเนี่ยก็จะเป็นเดือนละ 2 ครั้ง ครั้งแรกนะครับก็คือภายในวันที่ 10 ของทุกเดือน เขาจะโอนเงินจากกรมบัญชีกลางโดยตรงเข้าบัญชีของคนพิการนะครับ อีก 200 บาทเนี่ยจะโอนเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทุกวันที่ 22 ของเดือน หรือประมาณวันที่ 22 ของทุกเดือนนั่นเองนะครับหมายเหตุก็คือคนที่จะได้รับตรงนี้เนี่ย1จะต้องเป็นผู้พิการที่มีบัตรคนพิการ 2 เป็นผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และ 3 เป็นผู้พิการที่กรมบัญชีกลางโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารโดยตรงเท่านั้นนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ